เรามีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่าง ทั้งของกินของใช้เครื่องสำอางสมุนไพรที่อยู่ในตลาดนัดสีปายเยอะแยะไปหมดเป็นสินค้าของชุมชนจริง ๆ เราไม่ได้นำสินค้ามาจากที่อื่น ของชุมชน 100% สมุนไพรทุกตัว พืชผักทุกชนิด แม้แต่หัวมันญี่ปุ่น ปลอดสารเคมีจริงๆปลอดจากสารพิษจริง ๆ ที่นี่ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนพันปีหลวงนะครับ เราดำเนินการมาประมาณ 17-18 ปี ที่ผ่านมาวัตถุประสงค์น่าจะบรรลุหลาย ๆ ข้อแล้ว ที่เราตั้งเป้าไว้สูงสุดก็คือพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เราก็เริ่มมีตลาดชุมชนขึ้นมา มีสินค้าหลาย ๆ ตัว เรามีผลผลิตหลัก ๆ ก็คือเป็นพืชผักพวกผักกินใบต่างๆ เช่นคะน้าฮ่องเต้กวางตุ้งผักบุ้งพวกนี้เราจะปลูกผักบนยกแคร่นะครับ พืชไร่จะเน้นเป็นพวกหัวมันหวานญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเรามีหลายพันธุ์ด้วยกัน ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ 3-4 สายพันธุ์ที่จำหน่ายได้ดีในพื้นที่ ก็คือเป็นส้มโอกินาวาหวานขาวน้ำผึ้งอินโด แล้วก็ซินสวีท3สายพันธุ์หลักๆ สินค้าทุกชนิดเราเริ่มวัตถุดิบจากพืชสมุนไพรที่เราปลูกเองที่นี่ และชาวบ้านปลูกก็เรารับซื้อมา เช่นขมิ้นหัวไพรตะไคร้ใบมะกรูด พวกนี้นะครับนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่โรงงานซึ่งได้มาตรฐานที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัตตานีนะครับ คือแบรนด์ตาลีอายเฮิร์บเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในพื้นที่รวมทั้งคนงานของฟาร์มนะครับได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรไตตาลีอายนะครับเพื่อให้เป็นแบรนด์ของเราเองนะครับชื่อว่าแบรนด์ตาลีอายเฮิร์บ ที่เราผลิตหลักๆ ก็คือ1ลูกประคบสมุนไพรทางโรงพยาบาลให้สู่เรามาและให้เราผลิตให้เขาตั้งแต่ทำมาก็ผลตอบรับดีมากให้กับลูกค้าแล้วก็โรงพยาบาลก็สั่งเราอย่างต่อเนื่อง ตัวหนึ่งก็คือเป็นสมุนไพรหอมใช้สำหรับแก้วิงเวียนแก้ปวดศีรษะแล้วก็มีน้ำมันว่านเอ็นเหลืองช่วยแก้เส้นแก้ปวดหลังปวดบวมแมลงสัตว์กัดต่อย ชุดนึงก็คือเป็นเครื่องสำอางเวชสำอางจะมีพวกสบู่ครีมทาผิวครีมทาหน้าพวกเวชสำอางทั่วไปซึ่งสมุนไพรทุกชนิดเราได้จากตาลีอายเรามีแปลงแตงกวาเรามีแปลงบะบกแปลงใหญ่เพื่อแปรรูปพวกนี้นะครับคือเราได้มาตรฐานเกษตรปลอดภัยโดยการใช้ดินโดยกรมวิชาการเกษตรนำผลผลิตของเราไปตรวจทั้งหมด 12 ชนิดพืชผักรวมทั้งหัวมันญี่ปุ่นด้วยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับแล้วก็สารเคมีคือห้ามใช้อยู่แล้วมีใบเซอร์นะครับมีใบเซอร์ทุกตัวการตรวจดินตรวจทุกอย่าง แล้วก็เป็นอินทรีย์จริงๆ เราเริ่มต้นจากวัตถุดิบตรงนี้มาแปรรูปนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับผู้บริโภคครับผม